ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับออสนะครับ สมจิตดิษภักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้นะครับ เอาเทคนิค เอาการทำงานในรูปแบบของบ๊อบนะครับ หรือเป็นบ๊อบทรีฟรีสไตล์จากงานคัดงานตัดออสตัดในโซนของซีกด้านข้าง หรืออยู่ลักษณะกึ่งกลางใบหู ปลายลายใจแนวในโซนของซีกด้านหลัง ที่เราไล่หรือกึ่งของบ๊อบนะครับ หรือตามทำตามลายชายแนวที่เราตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อให้ศีรษะโครงสร้างเขาทุยนะครับ เสร็จแล้วออสมาปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวที่เราโค้งมนตามโครงสร้างสีละลายแนว อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในลักษณะของทรง เสร็จแล้วออสมาใช้เป็น cooling หลอดลอนหรือการทำม้วน หรือกึ่งลักษณะของงานเซตจบงานออสมา ยีนะครับ หรือการเซตลักษณะของทรงในกึ่งของทรงผมผู้ใหญ่นะครับ บางครั้งต้องยอมนะครับ ทรงแต่ละทรงมีความแตกต่างกันนะครับ บางท่านที่ชอบยีนะครับ หรือม้วนอบ อันนี้ก็คือความชอบลักษณะของงานเซตทรงนะครับ การทำงานที่ออสเซตทรงออสใช้เทคนิคหรือการทำงานจากอดีตการ เราเป็นครูสอนเสริมสวยมา ห้าสิบ กว่าปีนะครับ เราเอาเทคนิคเอาการทำงานออสได้เป็นครูสอนเสริมสวยอยู่ที่อาจารย์นุชนาถสิทธิสรเดชนะครับ หรือบางลำพูบางลุงพรมนะครับ ห้าสิบ กว่าปีแล้วเราเอาเทคนิคของการทำงานออสได้มีโอกาสเดินทางหรือไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีเราเอาเทคนิคการทำงานในรูปแบบของงานเซตหรืองานจัดทรงในกึ่งของอลิซาเบธเทเลอร์นะครับ ครับวันนี้ผมออสมจิตดิษภักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาสายงานของงานนะครับ ลักษณะของงานเซตทรงในกึ่งของผมผู้ใหญ่นะครับ มาเล่าสู่มาแบ่งปันหรือมาแชร์มาให้เพื่อนให้น้อง ตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านได้มีโอกาสศึกษาหรือพัฒนาด้วยกัน ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ศึกษาหรือพัฒนาฟรี ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานเซตงานจัดทรงอันนี้ก็คือเป็นแนวทางกึ่งของสกูลหรือเป็นโรงเรียนที่เราสอนอยู่นะครับ ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนเรา เราเราเอาวิชานะครับ คือการทำงานในกึ่งของสกูลหรือโรงเรียนนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอดนะครับ เอคมครับ S O M J I T ออส สมจิตหรือออส TikTok ส่วนทาง Facebook Live ที่ทุกๆวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบเอามีการแพนกันแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วน YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย อี พี อันนี้ศึกษาหรือพัฒนากันได้ ส่วนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content นะครับหรือ present งานก็ได้ตรงช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพมีการทำงาน มีสายงานที่ท่านโดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ครับวันนี้ผมและทีมงานจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับและพบ